สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
วันนี้เราอยู่กับ
กระเป๋าสตางค์รุ่นใหม่ของเราครับผม
เรียกว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง item ที่เพื่อนๆหลายคนกำลังรอคอยอยู่
ครับผมตอนนี้เราก็มีออกมาใหม่แล้วถึง 3สีเลยออกมาในคอลเลกชัน
อยู่ตรงหน้าเรา
Leather Match Set ครับเป็นการ match สีของกระเป๋าสตางค์เนี่ยให้มันมีสีเดียวกับเข็มขัด
ซึ่งในครั้งนี้ตัวกระเป๋าสตางค์ของเราก็จะเป็นหนังวัวนะครับที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแบบเดียวกับตัวเข็มขัดของเราเลยนะฮะ
เป็นโรงงานเดียวกันเลยครับผมก็มีทั้งหมด3สีครับ
ใช่ครับ ด้านนี้นะครับฝั่งผมก็จะเป็นสี brown หรือสีน้ำตาลนะครับ
ครับผม
ตรงกลาง black นะครับหรือว่าสีดำ
ครับผมแล้วก็สี natural ครับหรือว่าสีธรรมชาตินั่นเอง
แล้วก็ด้านฝั่งหมี สีน้ำตาลเนี่ยเรียกว่าเป็นสีหนึ่งที่คลาสสิกครับเรียกว่าใส่ง่ายนะครับใส่ได้กับการแต่งตัวหรือว่าตัวกระเป๋าของเราเนี่ยก็ใช้ได้ทุกโอกาสผม
ด้านในก็จะเป็นหนังชนิดเดียวกันเนาะก็คือเป็นหนังด้านนอกเป็นตัวปกก็ใช้ทั้งปกทั้งด้านในเลยเป็นหนังสีน้ำตาลทั้งหมดครับ
ครับ ใช่ เรียกว่าครั้งนี้จะเป็นสีเดียวกันทั้งด้านนอกและก็ด้านในครับ
เพราะ PIGER WORKS เรานำเข้าหนังมาเป็นแผ่นใหญ่เลยครับ
ครับผม
นำมาตัดขัดแต่งด้วยมือแล้วก็เย็บด้วยมือนะครับผม
ด้ายเย็บนะครับของตัวกระเป๋าสตางค์นะครับในมือผมก็เป็นสีดำเนาะ
ครับ ตัดกับด้ายชัดเจนเลย
ใช่ครับตัดชัดเจนแล้วก็เป็นด้ายนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสเนาะ
โชว์ความสวยงามของด้าย ครับผมส่วนด้านในก็จะมีการปั๊มโลโก้ด้วยครับก็จะเป็นโลโก้
ครับ
PIGER WORKS ข้างนอกก็จะมีเช่นกันครับก็จะเป็นการปั๊มลึกโลโก้ของเครื่องหนังของเราก็จะปั๊มเป็นโลโก้ PIGER WORKS Since 2010
ให้ผมเสริมนิดนึงใบนี้มันจะเป็นตัวหนังฟอกฝาดสีธรรมชาติเนาะ
ครับผม
เวลาเพื่อนๆใช้งานไปครับตัวหนังเนี่ยมันจะค่อยๆ patina หรือว่ามีการ fading aging ของตัวหนังไป
ผมให้ดูเทียบกันก็ได้ครับอย่างตัวนี้เป็นตัวหนังเข็มขัดเนี่ยครับก็จะเป็นหนังที่อยู่มาก่อนแล้ว
มันก็จะเริ่มมีการ
เริ่มมีความสีไหมครับสีจะมีความเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ไปโดนอากาศเนี้ยโดนเกิดการ
เข้มขึ้น ครับ
patina มันก็จะมีสีที่เข้มขึ้นมาสำหรับด้านในครับพี่หนึ่ง detail ด้านในเนี่ยก็จะมีช่องใส่บัตรทั้งหมด6ช่องครับ 1 2 3 4 5 6ครับผมแล้วก็ตัวนี้เราจะเห็นว่าเหมือนเป็นตัว
ครับ
curve ตรงนี้ครับจะคล้ายกับโลโก้ของ
ครับผม
PW ใช่ก็จะเป็นเหมือนตัว
PIGER WORKS
P แล้วก็เป็นหางของตัว W ครับเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าเป็นหนังเดียวกับเข็มขัดแล้วมันจะหนาหรือเปล่าเพราะว่าเข็มขัดของ
ครับ
PIGER WORKS เนี่ยมีความหนาถึง 5.5 ถึง 6 มิลลิเมตรเลยเรียกว่าหนาแล้วก็มีความคงทนมากๆก็ตัวนี้เรามีการปอกให้มันมีความบางลงครับ
ครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่มีความหนามากนักพกพาสบายเนี่ยผมบอกเลยว่ากระเป๋าหนังของ PIGER WORKS เราเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน
ครับก็ไม่ได้บางนะครับผมก็เป็นความหนาที่กำลังดีเลยครับสามารถพกได้ง่ายครับผมใส่เข้ากับกระเป๋าหลังกางเกงยีนเงี้ยเหมาะเลย
ใช่ ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีเข็มขัดของเราอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็อยากจะ
ครับ
matching ตัวกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนๆเนี่ยคู่กับตัวเข็มขัดนะครับก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับไป
ครับ
match กับตัวเข็มขัดที่เป็นสีน้ำตาลของเพื่อนๆนะครับ
ก็จะเข้ากันดีเลยครับผมหรือว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันก็ได้นะครับสมมติว่าเรามีเข็มขัดสีธรรมชาติอาจจะเป็นกระเป๋าสีดำก็ได้เช่นกันผมว่า 3สีนี้มันสามารถ
ใช่ ใช่ครับ
mix สลับกันได้หมดเลยเข้ากันหมดเลยครับผม
ครับผม